สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับ เดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับ อันนี้คือเป็นที่ขายตั๋วนะครับที่จัดระเบียบเข้ามาจากด้านนอกสู่ด้านในนะครับ ปกติที่ขายตั๋วนะครับก็จะอยู่ด้านนอกครับพอเดินเข้ามาจากถนนใหญ่วิภาก็จะเจอเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราจะมาซื้อตั๋วนะครับก็ต้องเข้ามาด้านในนะครับมีทุกบริษัทนะครับ มีทุกบริษัทนะครับ ถ้าคนไหนจะเดินทางไปทางภาคเหนือนะครับ ก็เชิญที่หมอชิดได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับดู ช่วงต่อไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ รอ ขึ้นรถทัวร์นะครับขึ้นรถทัวร์ มีขึ้นรถทัวร์สองทุ่มนะทุ่มสามสิบห้านะครับทุ่มสามสิบห้านะครับ อันนี้ก็บรรยากาศภายในนะครับบรรยากาศภายใน ก็จะมีคนที่เดินทางไปต่างจังหวัด นะครับเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นจำนวนมาก นี่ก็นั่งรอกันเต็มเลยนะครับ อันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นตั๋วของเรานะครับตั๋วของเราเวลาขึ้น ก็จะเป็น สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ จุดหมายปลายทางก็คือเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ นะครับเชียงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนขึ้นรถก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู การเดินทางของเราขั้นตอนต่อไปนะครับรอรถครับ